สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนของอาจารย์อินทร์เทวนคร สูตรคำนวณของอาจารย์งวดก่อนนั้นหลุดไปนะครับ คำนวณได้ 7895 หวยออก 662 งวดใหม่ครับ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 ทุกท่าน 1 2 3 4 วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 1 ตุลาคม 67 มาลุ้นกันแนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดเป็นต้น งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 3 หลุดไปนะครับ ข้อมูลบนหวยออก 662 แนวทางของอาจารย์ก็จะมีเลข 3 นะครับที่หลุดลงไปล่าง สี่งวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ได้เรียงดูได้ตามที่เห็น งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่าน 1 ตุลา 67 สูตรคำนวณของอาจารย์ให้เด่น 7 นะครับ ตัวรองก็คือเลข 9 ตามนี้นะครับ เด่น 7 รอง 9 สูตรคำนวณเด่นบนของแอดเป็นต้น วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 1 ตุลาคม ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนของอาจารย์พงษ์บางไทรนะครับ ผมเจอมาทุกท่านก็นำงวดใหม่มาแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ ไปเห็นแนวทางงวดเก่าของอาจารย์เข้า งวดเก่าอาจารย์คำนวณได้2 กับ 7 นะครับ 2 กับ 7 งวดใหม่ก็ได้ 1 กับ 8 เลยนะครับ แถวด้านล่างสุด ตามนี้นะครับ แนวทางเลขติดบน งวดประจำที่ 1 ตุลา 67 แนวทางของอาจารย์พงษ์บางไทรชอบก็แคปหน้าจอไปครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่น2ตัวของแอดพันข้าวเหนียว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้8กับ4ทุกท่าน8กับ4วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/10/67 สำหรับแนวทางของอาจารย์งวดก่อนสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชนใบนี้เป็น สูตรวิ่ง บนล่างเลขเด่น2ตัวนะครับชื่อสูตรของอาจารย์ก็คือ วิ่งขนมไทยสูตรใหม่ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์ที่คำนวณได้นั้นหลุดนะครับ คำนวณได้5กับ8ทุกท่านหวยออก6 6 2 3 7 4งวดหลังสุดเข้า3หลุด1งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ สูตรนี้คำนวณได้3กับ6ทุกท่าน3กับ6แนวทางวิ่งขนมไทยสูตรใหม่ แอดคนโคราชลักไก่ชน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดซันนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น2ตัว งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับอาจารย์คำนวณได้5กับ6ก็มีเลข6นะครับที่เข้า100กับ10งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้7กับ8ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจก็ผ่าน อีกสูตรของอาจารย์นะครับสูตรนี้ก็ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับงวดก่อน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้4กับ5หลุดไปทุกท่าน งวดใหม่สูตรนี้คำนวณได้9กับ0อีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณหลักร้อยบน หลักร้อยสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณ ก็จะมีเลข6นะครับที่เข้าหลักร้อยอยู่ งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับก็คือ6 7 8 9 0ทุกท่าน6 7 8 9 0ดูเหมือนว่าตัวเด่นของอาจารย์จะ ได้780ทุกท่าน งวดประจำที่1ตุลาคม67แนวทางสูตรคำนวณของแอดซันนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น2ตัวของแอดปลายฝัน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้0กับ8ทุกท่าน0กับ8วันที่อยู่ด้านบน สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับงวดใหม่ก็ใบนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10บนนะครับสูตรทดลองใช้ อาจารย์คำนวณได้5 7 9ทุกท่าน5 7 9แนวทาง10บนนะครับสูตรทดลองใช้ ยังอยู่กันที่แนวทางของไอ้ปลายฝันนะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณ10ล่างเลขเด่น3ตัว งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ คำนวณได้089ทุกท่านหวยออก37สถิติ6งวดหลังสุดก็ไล่เรียงดูเอานะครับบางงวดก็หลุดไปหลักหน่วยนะครับบางงวดก็ เข้าหลัก10งวดใหม่ครับอาจารย์ให้มาแล้วใบด้านบนตรงนี้ 1/10/2567 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้789ทุกท่าน789แนวทาง10ล่างเลขเด่น3ตัวของแอดปลายฝันนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางโครงสร้าง110หน่วยของอาจารย์ วันชัย งวดที่ผ่านมาก็ คือ3ใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มาครบเลยนะครับหลักร้อยมี6หลัก10มี6แล้วก็หลักหน่วยมี2งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับหวยออก662งวดใหม่ก็คือ3ใบนี้ทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปทุกท่าน สูตรหลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้13460นะครับ13460แล้วก็หลัก10ของอาจารย์ได้35782นะครับ35782แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้52491 52491ตามนี้ทุกท่านชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยใบนี้เป็นสูตรล่างนะครับสูตรล่าง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์จะมีอยู่2สูตรด้วยกันนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือตัวชนทุกท่านงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าตัวชนนั้นหลุดนะครับได้เลข1แต่ว่าสูตรของอาจารย์ถ้ามัดรวมกันแล้วจะได้37ตรงๆเลยนะครับ สูตรที่1ได้8913สูตรที่2ได้57แล้วก็01นะครับก็ได้37นะครับถ้ามัดรวมกัน สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้9024กับ9145ตัวชนเด่นก็คือ4กับ9นะครับ4กับ9ก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับ สองสูตรของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน ตามนี้นะครับ9024แล้วก็9145หรือว่าจะเลือกตัวเด่นของอาจารย์ก็ตามใจเลยนะครับในทางของอาจารย์วันชัย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น10หน่วยบน ของแอดวัดคนราศีเมษนะครับ สูตรคำนวณหลัก10ของอาจารย์ใบฝั่งทางซ้าย ได้0 1 2 3 4 8นะครับ0 1 2 3 4 8แล้วก็หลักหน่วยบนของอาจารย์ใบฝั่งทางขวา คำนวณได้2 3 4 5 6 8ทุกท่าน ชุดที่อาจารย์มัดรวมมาให้ก็ตามนี้เลยนะครับเด่น2ตัวบน V 36สรุปผลการวิเคราะห์รวมแล้วได้36ชุดด้วยกัน มาต่อกันที่ แนวทางของแอดหนูน้ำทิพย์นะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่น10หน่วยบน เลขเด่น2ตัวงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้6กับ7ทุกท่านก็มีทางเลข6นะครับที่เข้าหลัก10หวยออก662งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้4กับ5ทุกท่านงวดใหม่ ตามนี้ครับเด่น10หน่วยบน เลขเด่น2ตัว ของแอดหนูน้ำทิพย์ งวดใหม่ได้4กับ5งวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรกนะครับ แนวทางของอาจารย์เข้านะครับมีเลข6ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนของแอดน้ำพุนะครับงวดที่ผ่านมา ผมก็ลงให้ทุกท่านมีเลข2นะครับ งวดก่อนนั้นก็มีเลข6นะครับที่เข้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสูตรคำนวณหน่วยบน ของอาจารย์ได้3 1 7 9 2 4นะครับ สูตรเด่นหลักคี่นะครับของอาจารย์ได้3 1 7 9แล้วก็หลักคู่ได้2กับ4นะครับแนวทางหน่วยบน ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์เสือคิมชากังราว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้9 4 9 5 9 6แล้วก็97นะครับ วางไว้ที่ตำแหน่งคู่ทางทั้งหมด สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง10ล่างเลขเด่น4ตัวของแอดเส้นมี งวดที่ผ่านมาสูตรหลัก10ของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเลข3ทุกท่านหวยออก37แต่ว่ามีเลข7นะครับหลุดไปหลักหน่วย ทางโดยเลขก็ได้เรียงดูเอาเลยนะครับ6งวด บางงวดก็เข้าตรงนะครับบางงวดก็หลุดไปหลัก10ขออภัยบางงวดก็หลุดไปหลักหน่วย งวดใหม่นะครับสูตรของอาจารย์คำนวณได้2370ทุกท่าน2370ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับแนวทาง10ล่าง เลขเด่น4ตัวของ SME 1 ตุลาคม67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขดับนะครับวันนี้ดับบนไทยของแอดรัชนกมีโชคงวดที่ผ่านมาได้เลข7ก็ผ่านนะครับหวยออก662งวดใหม่ก็อยู่ด้านบนเลยทุกท่านอาจารย์คำนวณได้เลข5นะครับแนวทางดับบน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดชนพลนะครับเลขไม่น่ามาบน งวดที่ผ่านมาดับหลุดนะครับอาจารย์คำนวณได้เลข6หวยออก662ทุกท่าน สถิติสูตรดับบนของอาจารย์6งวดหลุดไป1นะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เลขไม่น่ามาบนของอาจารย์งวดประจำวันที่1ตุลาคม67คำนวณได้เลข1ทุกท่านคำนวณได้เลข1ในส่วนข้อมูลดับล่างของอาจารย์ผมลงไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้น ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ